ทำแกงเห็ดใส่ปลาทับทิมนะคะ
เห็ดหอม เห็ดนางฟ้า
มีอะไรบ้างคะ มีนี่เห็ดนางฟ้านะคะ
อันนี้เห็ดหอม
เห็ดหอมนะคะ
อันนี้ผักกระแยง
ผักขะแยงและ อันนี้
อันนี้ใบยะนาง
ใบยะนางนะคะทำแบบสดเลยค่ะ
อันนี้กำลัง ปั่นเลยนะทำสดๆเลย
ทำสดๆเลยค่ะ
แล้วก็มีต้นหอมที่ตายแล้ว
<laughs> ต้ม
ก็มีตะไคร้
ตะไคร้นะคะ
ใบมะกรูดแล้วก็ข่า
ค่ะ
อันนี้สูตรใครสูตรมันอร่อยใครอร่อยมันนะครับ
เดี๋ยวติดตามกันนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ
ครัวก็จะรกๆนิดนึงนะครับ ครัวแบบบ้านๆ เราทำกันแบบบ้านๆทำกินแบบบ้านๆนะครับจะรกๆนิดนึง ถ้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ จะให้ทำอาหารญี่ปุ่นก็ได้ ทำสลัดก็ได้ แกงอาหารแบบอีสานบ้านๆก็ได้ แต่อาหารภาคกลางก็ให้แม่เปิ้ลเขาทำ พ่อพัดก็ทำไม่เป็น กินเป็นครับ แต่ว่าทำไม่เป็น แต่อาหารอีสานก็ทำได้ครับ ไม่ถึงกับเก่งนะครับ แต่ก็ทำได้ก็แกง อันนี้ก็คือ แกงเห็ดใส่ใบยะนางก็ใส่ปลาบ้างนะครับ ใส่ใบยะนางแล้วก็มีเนี่ยครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือไอ้อะไรวะ ผักกระแยงนะครับ ไรพาตี้เอิร์บ มันคือไร มันหมายถึงอะไร ไรพาตี้เอิร์บ
In here
ใบยะนางนะครับ มันใครตั้งชื่อให้มันก็ไม่รู้นะ ภาษาอังกฤษนะ อันนี้เห็ดหอมนี่ก็เป็น
Comes all anywhere.
snow mushroom หรืออะไรเนี่ย no oyster
Comes not the body anyway.
mushroom นะครับ oyster mushroom ก็คือ เห็ดหอยนะครับ <laughs> แปลตามตัว
This world is a mountain I
เห็ดนางรมได้ไงครับ งงกัน นี่ครับ ก็คงไม่ต้องตัดไม่ต้องหั่นอะไรแล้ว ก็คงประมาณนี้แหละครับ
เดี๋
นะครับ
ยวคุณพ่อหั่นเสร็จแล้ว เดี๋ยว จะมาให้ดูวิธีการทำนะคะ
ขาดไม่ได้ ผักอีตูก็มีครับหน้าบ้านก็มีผักอีตูนะแต่ว่า
นี่ค่ะ
แล้วแต่คนชอบครับชอบผักอีตูวันนี้เราใช้ผักกระแยงนะครับ ที่เราก็ไปหา ข้างๆบ้านมา
ซื้อมาแล้วค่ะ
ตลาดข้างๆบ้าน
<laughs> ซื้อมาจากที่วัดค่ะ นี่อันนี้ก็อะไรคะคุณพ่อ
ตำ
ตำพริกนะคะ อันตำพริกตำอะไรบ้างคะเนี่ย อะไรบ้างเนี่ยกะทิ
ตำก็มี
หอมแดงพริกเหรอ
หอมแดงพริกแล้วก็ตะไคร้
กระเทียมไหม
กระเทียมใส่ด้วย
ไปด้วยกันแล้วก็ตำค่ะ
นะ ก็ตำขั้นตอนการทำก็จะลักษณะอย่างนี้ ให้มันกระเด็นแล้วก็ให้มันติดเข้าตา มันไปไว้ไหนนะครับ
ว้าวสวยจังเลยลูก
Can you show people?
อันนี้ลูกชายทำไปด้วยลูกชายก็โชว์ไอเดียในการวาดรูปมาให้พ่อกับแม่ดูนะคะ ช่วงฮาโลวีนค่ะเขาก็จะทำนั่นทำนี่มาโชว์ตลอดค่ะ อันนี้ก็ตำนะคะ เดี๋ยว เอาของที่นั่นที่เราจะถ้าเราเปิดพอเอาลงแล้วเราก็เปิดไฟนะคะ
เปิดไฟ น้ำ
ใบยะนางใช่ไหม
ใบยะนางใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะครับ แล้วแต่คน ชอบไม่ชอบ
แล้วก็รอให้มันเดือดใช่ไหมแล้วนี่อะไรคะเนี่ย
นี่ใส่ข้าวตำข้าวเบือให้ผสมกันไปเลย
เอาข้าวเบือผสมกันไปเลยค่ะ
ข้าวเบือผสมกันไป ตัดขั้นตอนไปเลยไม่ต้องแบบนั่นนะครับข้าวเบือ
ทำแบบ
อย่างน้อยก็แช่ไว้นะ แช่ไว้ก่อน
ทำแบบรวดนะครับรวบรัดนะคะ นี่ค่ะพ่อบ้านนะคะ หยุดงานมาก็มาทำกับข้าวให้ลูกให้เมียกินนะคะ
ก็ทำกินกันนี่แหละ
มาเอาผักอีตูนะคะอยู่ข้างบ้านค่ะ นี่ ปลูกไว้ตรงนี้นะคะ มีหลายบุมค่ะตรงหน้าบ้านก็มีวันนี้มาเอาข้างบ้านแทน
สับปะรดด้วยเราต้องเอาอย่างนี้สุภาพจะวิ่งออกไปลูกเอ้ย
นี่ค่ะ ใส่ลงไปมั้งคะ
ใส่ปลาลงไปแล้วครับ
ใส่ปลา
ปลานิลแดง บ้านเราน่าจะเรียกปลาทับทิมนะ
ปลาทับทิมปลาทับทิม
ปลาทับทิมตัวแดง
ค่ะอันนี้ก็ ที่เราหั่นไว้เรียบร้อยนะคะ
เครื่องปรุง มาชิมดูว่าให้ใส่แล้วต้องใส่ ปลาร้าที่ขาดไม่ได้คือปลาร้านะครับ
ปลาร้า
ปลาร้าแล้วก็น้ำปลา น้ำปลาก็ต้องขวดใหญ่ๆนะครับ
<laughs>
ขวดเล็กๆไม่ได้นะครับ ขาดไม่ได้เลยน้ำปลา
พ่อบ้านนะ
ชิมดูก่อนนะ
เป็นยังไง
โอ้โหโคตรเผ็ดเลย <coughs> รสจัดมากเลย
รสจัดมากเลย
จัดจ้านเลย
แซ่บเลยแหละอร่อย
ก็ได้หอมกลิ่นน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่ก็มีให้เลือกเยอะครับ น้ำปลาร้าสิริพรน้ำปลาร้าหม่ำน้ำปลาร้าไม้พิรมพร น้ำปลาร้าแมปเปิ้ล น้ำปลาร้าเยอะแยะไปหมดเลย
เออแม่เปิ้ลมีเหรอ
นี่อนาคตก็คิดว่าจะออกอยู่
โอ้ย
น้ำปลาร้า
<laughs> พูดไป
ทำสดๆ น้ำปลาร้า
เอาเติมอะไรอีกคะ
ต่อไปนะครับขั้นตอนสุดท้าย นี่ไม่ใช่ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนเราต้องใส่เห็ดลงไป ถ้าจะให้ดีถ้ามีฟักทองยิ่งดีนะฟักทอง
แต่ไม่มีก็ทำเท่าที่มีนะคะ
ความคิด แต่ก็ ไม่จำเป็นนะครับก็ ถ้ามีฝีมือก็พอกินได้ นี่นะครับไม่ต้องคนนะเดี๋ยวปลามันเละ
แล้วก็จะเหม็นคาว
เละนะฮะนี่อย่างเงี้ย
ที่สำคัญคือกลัวเหม็นคาวนะคะ
นี่อย่างงี้ ไป ใส่ลงไปให้มีปลา ไปนะครับ ก็เดี๋ยว ไปเอาผักอีตูมานิดนึง นี่ผักอีตูอะมาดูขั้นตอนผักอีตูแม่
นี่นะคะ
ผักอีตูเนี่ยเรา ไม่ต้องไปเสียดายต้นมันนะตัดไปเลยครับ
เพราะมันมีเยอะมาก
ตัดไปเลยไม่ต้องกลัวว่ามันเดี๋ยวไม่มีกิน แต่มันไม่มีแน่นอนแล้วหน้าหนาวครับไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวก็จะเก็บใส่ freezer ไว้
freezer ก็ soft นะครับไม่น่า อาหารบ้านๆนะครับเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากให้กินผู้ใดอยู่ต่างถิ่นเป็นอาหารรสเลิศนะครับอาหารพวกนี้ หากินไซบ่ได้ อยู่ดูตามท้องตลาดว่ามีขาย มันต้องเฮ็ดกินที่บ้านเอง ต้อง อัตหิอัตโนนาโถ การที่อยู่เมืองนอกนะครับเราจะไปหวังกินนะทำกับข้าวกินไม่เป็นไม่ได้นะครับต้องทำกินเป็นเองครับทำไม่เป็นก็ต้องทำผมไม่เกิดขึ้นมาผมไม่เคยทำกับข้าวกินนะ ผมมาทำกับข้าวกินที่อเมริกานี่แหละ สมัยก่อนเห็นแต่พ่อแม่ทำเอ้ยแม่ทำพ่อไม่ได้ทำ เราก็เพียงแค่ดูหยิบเอานู่นหยิบนี่ให้เฉยๆ แต่มาอยู่ที่นี่แล้วเราต้องทำกินเองทำไม่เป็นก็บอกว่าไม่เป็นไม่ได้ต้องเป็น มาเมืองนอกขับรถไม่เป็นก็ต้องขับเป็น ทุกอย่างมันต้องเป็นต้องเรียนรู้ ใครเป็นคุณหนูคุณหนูทำไม่เป็นอย่างนี้ครับมาอเมริกายังเป็นคุณหนูยังอดตายครับ ตายบอกไว้ก่อน
เดือดแล้วนะคะ
เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว เดือดแล้วก็ ลดไฟลงนิดนึงนะครับลดไฟลง
ลดไฟลงนิดนึง
<coughs> ลดไฟลงแล้วก็ อ่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ ต้นหอมที่เราตัดไว้ต้นหอมนะครับ แล้วก็ต้นหอมที่เราตัดไว้ แล้วก็ ผักกระแยงใส่ลงไปเพิ่มความหอม ขาดไม่ได้เลย นะ ก็จะใส่แกงหน่อไม้ หรือว่าอะไรก็ใส่ลงไปนะครับ แกงหน่อไม้เดี๋ยวเพิ่ง ตัดลงไปนี่ผักอีตูไม่ต้องไปขี้ตะหนีนะผักอีตูอ่ะ ใครไม่มีผักอีตูก็มาเอาที่หน้าบ้านนะครับ ตัดทั้งต้นก็ได้เอาไปเลย หน้าบ้านก็มี มาเอา ไม่ขี้ตะนีผักเอาไปเลย แต่ขี้ตะนีผักนะครับเนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเสิร์ฟกัน ตอนเย็นๆนะครับ มีอะไร
ก็
แนะนำติชมก็ ฝากเขียนมาได้นะครับ ก็ ทำเพราะที่ภูมิปัญญาที่เรามี ไงก็ขอติดตาม หนุ่มบึงกาฬและบ่าวบึงกาฬ
สาวอุบล
สาวอุบลด้วยนะครับ ว่านี่แหละหนุ่มบึงกาฬพัดถิ่นพัดจริงๆโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ค่ะที่ติดตามนะคะ